เอาดอกเชอร์รี่มาฝากพี่น้องสีขาว สวยงามตามท้องเรื่องบ่คะ นี่ ดอกรู้สึกว่าสิหนา แล้วก็สวยงามเด้อ เห็นบ่ ถ้าติดลูกนี่คือสิดกพี่น้อง เป็นเชอร์รี่ หวานมากนะคะต้นนี้ แต่บ่ทันนกหรอกค่ะ นกกินเบิด งามบ่ สวยงามบ่คะ ดอกเชอรี่ ดอกซากุระบ่ กุระซากุระขาวติพี่น้อง งามเลยเนาะ งามอีลี่อีล่อเด้หน้าบ้านก็มี อิหยังเขาเอิ้นอิหยังอะ ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง สะ เห็นบ่คะ ดอกไม้ ดอกเชอร์รี่พี่น้อง อันนี้คือดอกบัก บักแพร่หล่อน หรือบ้านเราเอิ้นบัก บักอิหยัง บักแพบ่ เป็นตาดกอยู่ถ้าติดเด้อพี่น้อง ถ้าฝนดีก็สิติด ถ้าฝนดีก็คงจะติด พี่น้อง <laughs> สวยงามบ่คะ เอาแบบ ให้ดูใกล้ๆ มันจะเป็นดอกแบบนี้พี่น้อง มันจะเป็นดอกลักษณะนี้นะคะ เขาเรียกว่าดอกเชอรี่ โอ้ ถ้ามาเห็นไกลๆนี่มันงามนี่พี่น้อง ดอก ดอกดกคัก ดอกไม้ โซโล เอาดอกไม้พี่น้อง อ่านี่มันก็สีสวยงาม ตามท้องเรียง นะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศที่ หลายๆดอกกำลัง เริ่มออก อันนี้เขาเรียกว่าดอก หญ้าสิงโตที่เขาไปเก็บกินกันล่ะพี่น้อง เป็นไงคะ สวยบ่ มันก็สิมีดอกทั่วไป เขียวดีบ่คะพี่น้อง เขียวดี ถ้ามาออกมายางก็ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศสีเขียวมาฝาก ตอนเช้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ